ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะคนหนึ่งมาคนหนึ่งงอนคนหนึ่งงอนคนหนึ่งมาทะเลาะกันไปเลย
อ้าวนัชชาทำไมล่ะ ฝาดบ้านไม่ใช่ฝาดแบบนี้
ของหนูได้กันแล้วเมื่อวานไงนัชชา ไม่เอา อันนี้ของพี่โชคไม่ใช่ของหนู
โชคอ่านนะคะอ้าวจิ้วเลยอ่านเร็วก็เอ๋ยกอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
ยาวๆยากลากยาวๆควายอย่างนี้
คอควาย
เออ ชอจริง
ชอสิง
ชอลูกไม่ใช่สอ ไหนทำดิชอชิง
ชอสิง
ไม่ชอถูกแล้วแต่ฉิงสิลูกชอชิง
ชอสิง
ยากละ อ่ะข้ามไปก่อนชอช้าง
ชอช้าง
ไม่ช้างลูกช้างทำนี้
ป้ากวงป้ากวงเดี๋ยวหนูสอนพี่โชคเอง
อ้าวนี่นัชชาก็ป้ากวางให้หนูสอนพี่โชคทุกๆวันนะไม่เห็นจะสอนเลยเห็นเล่นอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวพี่โชคนะเขาเปิดเทอมเขาจะต้องไปโรงเรียนแล้วเขายังไม่ค่อยรู้ภาษาไทยเลยเขารู้แต่ภาษาลาวอ่ะนัชชาก็ต้องขยันสอนทุกวันสิ
ชาช้างชาชอเจกระเชยยอหญิงพัชราสันขอหีบใจจิลาเอาอ่างคุณโคกาเตอ
เอามั่วแล้ว โอ้ยอ่านดีๆสินัชชาแล้วพี่โชคจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ร์
เอางอนไปเลยงอนไปเลย โอ้ยนัชชานี่อะไรเนี่ยงอนไปนู่นเลยอ่ะพี่โชคอ่านต่อดีกว่าเลยนะนี่ชอช้าง
คอช้าง
ไม่ชอชอ
คอช้าง
ช้างสิช้างช้าง
ช้าง
A few moments later.
พี่โชคมาอ่านก่อนสิ
ป้ากวงป้ากวงขาสอนภาษาอังกฤษหนูหน่อยค่ะ
ภาษาอังกฤษเหรอไหนมา ไหนให้สอนอะไร A B เอ้ยนัชชา A B C ไม่ต้องสอนแล้วนี่หนูเรียนไปหมดแล้วนี่น่ะโอ้โหเขียนไปหมดเล่มแล้วให้สอนทำไมอ่ะหนูรู้อยู่แล้วนี่
ก็ หนูต้องอ่านนี่นะ
ฮะแต่มันไม่ต้องสอนแล้วไงหนูท่องได้หมดแล้วสะกดได้หมด
ก็ครูประจำชั้นไลน์มาบอกแม่ว่าให้หนูอ่านทุกคนเลย
หนูก็อ่านสิ
ไม่เอาให้ป้ากวงสอน
สอนทำไมก็หนูอ่านเนี่ยหนูต้องหนูสอนประกวางยังได้หนูทำได้หมดแล้ว
ป้ากวงดูนี่สิอันนี้หนูทำไม่ได้
เฮ้ยนี่หนูทำไปแล้วไงนัชชานี่เวลาป้ากวางนะสอนพี่โชคเนี่ยหนูก็เอาอันนี้มาแย่งให้สอนเฉยเลยอ่ะอันนี้หนูไม่ต้องสอนแล้วหนูทำได้แล้วเนี่ยเข้าใจไหมแล้วนี่อะไรเนี่ยปวดหัวพอหนูมานี่พี่ก็งอนไปแล้วแล้วนี่บอกว่าจะสอนพี่หนูมางอนอีกเหรอเนี่ยป้ากวางต้องปวดหัวไหมคะ เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจะสอนพร้อมกันไปเลยทั้งสองคนนะอันนี้เรียนภาษาไทยอันนี้เรียนภาษาอังกฤษโอเคไหมอ่ะนัชชาเรียนอ่ะท่องเลยพี่โชคมาเร็ว
A B C D E
อ่ะพี่โชคพี่โชค ไม่มาละ เอ้ย
F G
เอาให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะคนหนึ่งมาคนหนึ่งงอนคนหนึ่งงอนคนหนึ่งมาทะเลาะกันไปเลย
H I J K L S T U V W X Y Z
ปวดหัว พี่โชคมาแล้ว
A N T N มด
โอ้ยชอบ เก่งจังเลย ลูกขยันมากเลย ช่วยกงมาได้เยอะเลยนะเนี่ยฮะ เก่งมากๆเลย เออขยันขยันเงี้ยดีอ้าวนัชชาทำไมล่ะ ฝาดบ้านไม่ใช่ฝาดแบบนี้ พี่โชคอะนัชชา พี่โชคอะเขาฝาดดีๆแล้วหนูไปทำกระจายทำไมล่ะ นัชชา
อาม่าไม่ต้องพูด เพราะไม่มีใครรักหนูเลย
อย่าพูดคำนี้นะ ไม่มีใครรักหนูอะ ทุกคนรักหนูหมดเลยในบ้านเนี่ย แล้วหนูอะอาละวาดแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ อาม่าสอนว่ายังไง สอนว่ายังไงไหนตอบให้ได้ อาม่าสอนว่าไงคะ
ขอให้เป็นคนดี
พูด มีหางเสียงสิคะ
ขอให้เป็นคนดีค่ะ
แล้วกิริยาหนูไม่ได้เป็นคนดีนี่คะ หนูพูดใหม่วางไม้ฝาดลงแล้วพูดใหม่
หนูมาช่วยพี่โชคไงคะ
อ๋อ แต่ช่วยแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะพี่โชคเขาไว้เป็นกองแล้ว ถ้าหนูจะช่วย หนูก็ต้องไปเอาที่โกยขยะเนี่ย มาช่วยโกย วันหลังอย่าทำแบบนี้นะคะ รู้ไหม ดูแล้วมันไม่ดี เข้าใจไหมคะ อาม่าจะเสียใจมากนะ เพราะอาม่าสอนหนูมาแล้วอ่ะ นัชชา สอนไม่จำเลยไง ต้องโดนก้านมายมแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
จำจี้มะเขือ พายเรืออยู่บ้าน
โชคของเล่นนี่ให้หนูนะ
แม่แล้วของหนูล่ะทำไมแม่ไม่ซื้อให้หนู
เมื่อวานแม่ให้ตุ๊กตาหนูไปแล้วไงนัชชา
หนูไม่เอาหนูไม่เอาแม่รักแต่พี่โชค
ไม่ได้นี่ของพี่โชค เมื่อวานแม่ให้ตุ๊กตาหนูไปแล้ว
แม่ซื้อให้แต่พี่โชค เอามา เอามาเอามา
ไม่ได้นี่ของพี่โชคของหนูได้มาแล้วเมื่อวานไงนัชชา
เอามา เอามา เอามา
ไม่เอาอันนี้ของพี่โชคไม่ใช่ของหนู
เอามา
นัชชาไม่เอาแบบนี้ค่ะ
เอามา
ไม่ได้ของหนูได้ไปแล้วเมื่อวานไง
แม่ แต่พี่โชค
งอนไปเลย อะไรของเขาเนี่ย นัชชา อันนั้นของพี่โชคหนูจะมาแย่งทำไมหนูได้ตั้งหลายอย่างพี่โชคเขาไม่เคยได้อะไรเลยอะไรหนูก็จะแย่งเอาทุกอย่างเลยหนูได้ตั้งหลายอย่างแล้ว
แม่พี่โชค
แม่ก็รักหนูเหมือนกันแม่ไม่รักแต่พี่โชคร้องไห้ทำไมอ่ะฮะ
ไม่จริงเหรอแม่
โอ
นัชชาไหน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 เอาอีกแล้ว
้นัชชา ร้องไห้เลยพี่กวาง
กรณีโอ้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 ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่ไม่ต้องร้องอ่ะนั่งให้ขาดีๆก่อนโอ้อ่ะนี่อ่ะพี่สามมานั่งตรงนี้อ่ะนั่งตักปากกวาง เงียบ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 
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้องทำไมร้องทำไม ไม่ใช่นี่นะจ๊ะฟังปากกวางเงียบก่อนเงียบ
เงียบเงียบอึบก่อนอึบก่อนอึบก่อนเลยเช็ดน้ำตาเลยเลย
ฮึบฮึบฮึบก่อน ฮึบก่อนเลย ถ้าร้องอยู่มันจะไม่ได้ยินอ่ะให้แม่จ๋ากอดให้แม่จ๋ากอดให้แม่จ๋ากอด
ตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ให้แม่จ๋ากอดโอ้
ตั้ง
นัชชานัชชาหนูบอกว่าแม่รักแต่พี่โชคไม่รักหนูไม่ซื้ออะไรให้หนูหรอ ป้ากวางว่าหนูเข้าใจผิดอะหนูลองคิดดูดีๆตั้งแต่หนูเกิดมาใครที่ซื้อของให้หนูมากที่สุดเลยแม่ไงหนูจะเอาเสื้อแคร์แบร์แม่ก็สั่งให้
หนูจะเอาอะไรแม่ซื้อทุกอย่าง
หนูจะเอาที่ติดผมแม่ก็สั่งให้หนูจะเอาอะไรแม่ก็สั่งให้วันก่อนเนี้ย
ไม่จริงอ่ะเวลาหนูจะเอาอะไรแม่ก็เลื่อนผ่านอ่ะ
ไม่มันเยอะไปไงแต่ที่ป้ากวางเห็นนะเยอะมากแล้วนะจะบอกให้ป้ากวางยังไม่ซื้อให้พี่พิมพ์เลยเพราะว่ามันเยอะเราต้องประหยัดเงินไงเข้าใจไหมนี่แล้วเมื่อวานที่นั่งหนูนั่งกินเวเฟอร์ที่มันรสช็อกโกแลตอ่ะอันนั้นน่ะหนูบอกอร่อยมากแม่ก็ซื้อให้แต่จริงๆแล้วมันแพงรู้เปล่าแม่ก็ยังซื้อให้เลยแม่ทำงานหนักเห็นไหมเอาเงินให้ใครให้นัชชาใช่ไหม
ให้หนูไปซื้อที่โรงเรียนด้วย
ใช่แม่ก็รักหนูนี่ป้ากวางจะบอกให้เวลาที่หนูเลิกเรียนนะฝนมันก็ชอบจะตกเวลาที่หนูเลิกเรียนแม่ก็ต้องวิ่งกางร่มตากฝนนะไปรับหนูไม่ว่าแม่จะทำอะไรก็ต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปรับหนูอย่างเงี้ยแม่รักไหม
ตากฝนไปรับ
ไม่งั้นแม่ถ้าไม่รักแม่จะไปรับไหมแม่ก็บอกอ่ะนัชชารอไปก่อนฝนหยุดฉันก็ไปรับแต่เนี่ยเขาจะวิ่งไปรับหนูทุกวันเลยเขารักหนูไหม และอย่างนี้จะลองว่าเขาไม่รักได้ยังไงแล้วแม่เนี่ยมีลูกสองคนคลอดออกมาเป็นพี่โชคกับเป็นนัชชาก็ต้องรักเท่ากันฮะไม่รักใครมากกว่าใครหรอกฮะรู้ป่ะและเนี่ยแม่เอาของขวัญมาให้ของเล่นมาให้พี่โชคเพราะว่าแม่ให้นัชชาไปแล้วทุกคนมีแต่ให้นัชชาก่อนอีกนะเมื่อวานเนี่ยนัชชาได้ไปแล้วไงจำได้ไหม ฉะนั้นอันเนี้ยวันเนี้ยพี่โชคได้หลังหนูไม่ต้องเสียใจเข้าใจไหม งั้นใครรักหนูที่สุดบอกมา กอดกัน
อ่ะ
ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ
ไม่ต้องร้องไห้แม่ก็รักหนูนั่นแหละ
พี่โชคมานี่เร็วมาเร็วมานี่มานี่ มานี่มาหาป้ากวางเร็ว นี่ดีกันเป็นพี่น้องรักกันไม่ตีกันนะ
เอากอดกันเลย
แม่รักทั้งคู่แหละ เนี่ยนี่ก็พี่นี่ก็น้องกอดกันกอดกันดีแล้วดีแล้ว เงียบก่อนเงียบก่อนอ่ะอันนี้ปิดปากไว้
เงียบก่อน ปิดปาก
ปิดปากไว้ก่อน เร็วป้ากวางจะสอนได้ยังไงเนี่ยฮ่ะ
นัชชา ใช หนูเงียบสิลูกไหนว่าเราแค่ซ้อมกันไง
มันไม่ยอมหยุดเลยหยุดไม่ได้แล้วพี่อู๋
โอ้นี่เป็นละครอยู่รู้ไหมเนี่ยฮะเป็นละครนะหนูก็รักหนูแล้ว
เมื่อกี้บอกให้ร้องจริง
นี่หนูได้ไหมหนูก็รักหนู
อ่ะอันเนี้ย
รู้ใช่ไหมฮะ
ฉากสุดท้ายแล้วที่ตัดมาตอนแรกไม่ยอมร้องไห้จะลูกจะให้ร้องไห้บอกว่าให้แม่มาดุจริงเลยจะได้ร้องพอแม่ดุจริงคราวนี้ร้องไม่หยุดเล่นต่อไม่ได้ จะจบไหมคลิปเนี่ย ดู ที่แม่ดุปลอมรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าแม่ดุปลอมรู้เปล่ารู้เปล่าว่าแม่ดุปลอม หนูเป็นคนบอกเองว่าให้แม่มาดูหนูเลย หนูเป็นคนบอกเอง
นี่ หนูบอกนะว่าหนูรักหนูว่าใช่ไหมหนูรักหนูก็ฮะฮะ
ดูดิเนี่ย อาจจะหาแม่เอาแม่มา
แม่
เงียบเงียบ มาเงียบก่อน ฟังก่อนถ้าแม่อุ้มหนูต้องเงียบนะ
เงียบก่อนถ้าแม่อุ้มแล้วเงียบนะ
เอาเงียบเงียบเร็วเงียบฟังเงียบดูพี่สุไหนหนู
ไม่รักหนู
แม่รักทำไมแม่จะไปรักนี่เขาถ่ายละคร
แม่รักแต่พี่โย
อุ๊ยป้าพวงเป็นลมป้าพวงเป็นลมนะ
เอามานั่งเลยนั่งเลย
ไม่อยากพี่โยนะ
อะไรนะ
ไม่เคยให้หนูบ้างเลย
ใช่ นี่แคร์ใจที่ตัวใหญ่ๆใครซื้อให้ตอบ
ฮะ ตอบเลย
ใครซื้อให้ที่ตัวโตๆอ่ะ
ฮะป้าพวง
ไม่ใช่ป้ากวางซื้อตัวเล็กป้ากวางซื้อสีม่วงตัวเล็กตัวใหญ่ที่มัน
ตัวใหญ่อะใครซื้อให้
ใครแม่ใช่ไหมนัชชาต้องคิดดูดีๆเงียบก่อนเงียบฟังป้ากวาง
แม่รักแต่พี่โย
ทำไมแม่ถึงรักแต่พี่โชค
บอกป้ากวงเลย
แม่ซื้อให้แต่พี่โยของแม่หนูมีแต่เก่าๆแม่ไม่อยากจะซื้อให้หนูมากเลย
นี่แคร์แบร์แคร์ใจตัวใหญ่แม่ก็ซื้อให้นะสั่งตั้งนานใช่ไหมหนู
ไม่จริงไม่เอาของปลอมให้หนูอ่ะ ของมันไม่สวยอ่ะ
แม่เขาไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมแม่เขาไม่รู้
แม่ไม่รู้แม่ไม่เคยรู้จักแคร์แบร์เลย
แม่เขาไม่รู้จักไงเขาดูไม่เป็นนี่
ยังไงป้ากวงซื้อตัวจริงให้หนูแล้วไง
ป้ากวางซื้อตัวจริงให้แล้วไง
สวย
สวย
หนูไม่ชอบ
นี่
หนูเป็นคนเลือกเองนะว่าหนูจะเอาสีรุ้งนะหนูเลือกเองแม่หนู
เออใช่
ของมันไม่สวยหนูไม่ชอ
บอกว่า
นี่แล้วอย่างอื่นล่ะทั้งเสื้อรองเท้า
บ
ทุกอย่าง
กระเป๋ากิ๊บติดผมที่วันนั้นติดมาเต็มหัวเลยใครซื้อให้
ลืมตาก่อนหลับตาทำไม
นี่ฉันสงสารเธอมาก มีลูกสองคนตีกัน